พระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับพบกับช่วงพระคำนำพระพรนะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับในหัวข้อเรื่องอะไรคือหลักสำคัญในการมีประสบการณ์นะครับกับพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับพี่น้องแม้นว่านะครับแม้ว่าจะเป็นที่นิยมอย่างมากมายในวงการของคริสเตียนนะครับแต่แนวคิดเรื่องการมีประสบการณ์กับพระเจ้า ไม่ได้มีอยู่อย่างชัดเจนในพระคัมภีร์มีพระบัญชามากมายนะครับในพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงวิธีการที่เราจะเชื่อมโยงกับพระเจ้าแต่การมีประสบการณ์กับพระองค์ไม่ใช่หนึ่งในนั้นเราต้องรักพระเจ้าด้วยสุดใจของเราครับพี่น้องในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อที่5เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็เฉลยธรรมบัญญัติบทที่27ข้อ10 1ยอห์นบทที่5ข้อ2ไว้วางใจในพระเจ้ายอห์นบทที่14ข้อ1กลัวพระเจ้ายำเกรงพระองค์ปัญญาจารย์บทที่12ข้อ3หรือ1เปโตรบทที่2ข้อที่17นะครับถ้าฉะนั้นอะไรคือการมีประสบการณ์กับพระเจ้าและเราจะทำอย่างไรให้ได้รับประสบการณ์นั้นถ้าเราเริ่มต้นด้วยคำอธิบายในพจนานุกรมคำว่าประสบการณ์นำมารวมกันแล้วและใช้กับประสบการณ์นั้นของเรากับพระเจ้าเราจะได้รับสิ่งที่เป็นประมาณว่าการมีส่วนร่วมในพระลักษณะของพระเจ้าได้รับการสัมผัสใจโดยพระองค์และเรียนรู้พระองค์ด้วยความคุ้นเคยพี่น้องครับก่อนที่เราจะมีส่วนร่วมในพระเจ้านะครับไม่ว่าจะในทางใดก็ตาม เราต้องเข้าใจถึงความขัดแย้งภายใน2ประการนะครับ2ประการนะครับ เราทุกคนเป็นคนบาป ที่สิ้นหวังผู้ตกอยู่ในหลุมที่เราไม่สามารถที่จะออกไปด้วยความพยายามของเราเองโรมบทที่3ข้อ12และประการที่2ไม่มีสิ่งใดที่เราทำได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นที่ยอมรับของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ไม่ใช่ด้วยการเอาเงินให้คนยากจนไม่ใช่การทำงานไม่ใช่การอาสาไม่ใช่การเข้าร่วมกิจกรรมไม่ใช่อะไรเลยนะครับอิสยาห์บทที่64ข้อ4จึงบอกว่าพระคัมภีร์บอกเราว่าในการที่จะแก้ไขข้อขัดแย้งเรื่องนี้ได้ นะครับเราต้องรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในหัวใจของเราให้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรารวมถึงการมอบชีวิตของเราให้แก่พระองค์ด้วยเพียงเท่านั้นคำพูดและการกระทำของเราจะเป็นที่ยอมรับของพระเจ้านะครับ2โครินธ์บทที่12ข้อ9ถึงข้อ10เพราะฉะนั้นนะครับหลักสำคัญในการมีประสบการณ์กับพระเจ้าคือการมีส่วนในพระลักษณะของพระเจ้า2เปโตรบทที่1ข้อ4พูดชัดเจนและสิ่งนั้นก็กระทำให้สำเร็จได้ผ่านทางความเชื่อในโลหิตที่หลั่งออกมาของพระคริสต์บนกางเขนเพื่อบาปของเรานั่นเองนะครับและส่วนที่2เกี่ยวกับคำอธิบายของเราในการมีประสบการณ์กับพระเจ้าคือการได้รับการสัมผัสใจโดยพระองค์การเคลื่อนไหวของพระเจ้าในใจของมนุษย์เป็นส่วนประกอบหนึ่งของพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่ เริ่มแรกของการทรงสร้างเมื่อพระวิญญาณพระเจ้าเคลื่อนไหวอยู่น้ำนั้นปฐมกาลบทที่1ข้อที่2เพราะฉะนั้นจนถึงการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณในหัวใจของผู้ที่ไม่เชื่อด้วยเป็นการดึงเขาเข้ามาหาพระคริสต์พระวิญญาณมีส่วนอย่างยิ่งนะครับในการกระตือรือร้นในการสัมผัสใจของเราเราได้รับการสัมผัสใจจากพระเจ้าในการดึงเราเข้าไปสู่ความเชื่อยอห์นบทที่6ข้อ44พระวิญญาณเคลื่อนไหวในใจของเราเพื่อพิสูจน์ว่าเรา ทำบาปและเราต้องการพระผู้ช่วยให้รอดยอห์นบทที่16ข้อ7ถึงข้อ9เพราะฉะนั้นภายในผู้เชื่อนะครับพระองค์จะทรงนำทางแนะนำปลอบโยนและสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เราอีกทั้งยังสร้างผลของพระวิญญาณในตัวของเราเช่นเดียวกันนะครับในกาลาเทียบทที่5ข้อ22 23และที่มากไปกว่านั้นพระวิญญาณก็ได้สัมผัสใจผู้เขียนพระธรรมทั้งหมดนะครับทั้ง66เล่มในพระคัมภีร์ให้บันทึกทุกอย่างตามที่พระองค์ได้ทรงดลหัวใจและตามความคิดของพวกเขานะครับ ใน2เปโตรบทที่1ข้อ21นะครับ และโดยผ่านทางพระคัมภีร์นี้พระองค์ได้ทรงเคลื่อนไหวภายในเราเพื่อยืนยันต่อจิตวิญญาณของเราว่าเราเป็นลูกของพระองค์ฮาเลลูยาโรมบทที่8ข้อ16นะครับและส่วนที่3ของการมีประสบการณ์ในพระเจ้าเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตเกี่ยวกับพระองค์การติดสนิทอย่างคุ้นเคยกับพระองค์จนเรายอมจำนนชีวิตของเราต่อพระองค์ด้วยความยินดีเพราะว่าเราได้มารู้จักพระองค์และได้วางใจในพระองค์อย่างที่สุดสิ่งนี้รวมถึงการเข้าใจว่าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ทรงดีพระองค์ทรงบริสุทธิ์พระองค์ทรงเที่ยงธรรมไม่เปลี่ยนแปลงมีอำนาจทุกอย่างและยิ่งใหญ่สูงสุดเหนือทุกสถานการณ์อาเมนนะครับส่วนหนึ่งที่น่าปลื้มปิติมากในการมีประสบการณ์กับพระเจ้าก็คือความรู้ที่ไม่จำกัดในความรักของพระองค์ พี่น้องครับพระคัมภีร์สอนเราว่าพระเจ้าเป็นความรัก1ยอห์นบทที่4ข้อที่8เน้นเพิ่มเติมโดยเฉพาะนะครับ1ยอห์นบทที่4ข้อที่8พระเจ้าเป็นความรักในขณะที่เรามีประสบการณ์ในความรักของพระองค์เราสามารถเริ่มแบ่งปันความรักในแบบของคริสเตียนแก่ผู้อื่นไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดนะครับสิ่งที่ได้รับกลับมาจะทำให้เกิดความรักที่มากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ผู้อื่นมีประสบการณ์ในความรักของพระองค์ผ่านทางเราอาเมนเพราะฉะนั้นหลักการสำคัญในการมีประสบการณ์กับพระเจ้านั้นไม่ใช่การคาดหวังว่าจะมีประสบการณ์หรืออารมณ์แห่งความกระปรี้กระเปร่าในทางกลับกันมันคือกระบวนการตลอดทั้งชีวิตในการ เป็นของพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่ได้รับการสัมผัสใจโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ซึ่งได้ทรงชำระเราให้บริสุทธิ์และทรงนำให้เราเติบโตในสติปัญญาของพระองค์นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับที่เราจะเรียนรู้ว่าอะไรคือหลักการสำคัญในการมีประสบการณ์พระเจ้าอย่างแท้จริงขอพระเจ้าอวยพระพรครับ